สวัสดีครับ ผมกันอินทูนะครับ จากช่อง ABT Innovation เพื่อนกันนวัตกรรมชุมชนนะครับ วันนี้เราพามาเที่ยวที่จังหวัดตากนะครับ เรามานำเสนอเกี่ยวกับนวัตกรรมนะครับ เครื่องกวนไส้เมี่ยงนะครับกึ่งอัตโนมัตินะครับ ซึ่งวันนี้เราได้นำนวัตกรรมนะครับ ลงมาที่ไส้เมี่ยงเหรียญทองสูตรดั้งเดิมนะครับ ที่จังหวัดตากนะครับ ซึ่งมีการทำมายาวนานกว่า 40 ปีนะครับ ซึ่งรสชาติแน่นอนครับ หอมหวานมันกรอบการันตีแน่นอน ซึ่งเป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดตากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้เรานำนวัตกรรมมาลงสู่ผู้ประกอบการยังไง และเราสามารถเพิ่มประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ยังไงนะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่คู่กับจังหวัดตากก็คือไส้เมี่ยงเหรียญทองสูตรดั้งเดิมครับผมเดี๋ยวเราไปตามชมครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับไส้เมี่ยงเหรียญทองสูตรดั้งเดิมนะครับ ก็วันนี้เราได้นำนวัตกรรมนะครับ ซึ่งได้ทุนสนับสนุนจากอุตสาหกรรมภาค2นะครับจังหวัดพิษณุโลก ก็อยากจะมา สอบถาม คุณอ้อมเนาะนะครับ ให้คุณอ้อมแนะนำตัวก่อนเป็นใครมาจากไหน
ค่ะ
แล้วก็เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นี้ยังไงครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่ออ้อมนะคะเป็นเจ้าของกิจการ ไส้เมี่ยงเหรียญทอง เป็น รุ่นที่สองค่ะต่อจากแม่ค่ะต่อจากแม่นะคะ
รุ่นที่2เหรอครับ ครับ เพราะฉะนั้นสูตรนี้ก็คือสูตรดั้งเดิมของคุณอ้อมเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
จากคุณแม่เลยค่ะ
จากคุณแม่นะครับอันนี้ขายมากี่ปีแล้วครับ
ค่ะ ประมาณถ้านับจากแม่เลยก็ประมาณ40ปีแล้วค่ะ
40 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นไส้เมี่ยงเหรียญทองเนี่ยสูตรดั้งเดิมเนี่ยมากัน40
ค่ะ
ปีแล้วนะครับ นี่เราถามคุณอ้อมหน่อย จากที่เรา เป็นนักวิจัยเนาะแล้วก็ลงมาพัฒนานวัตกรรมเนี่ยอยากให้คุณอ้อมพูดถึงแบบเก่าก่อนแบบเดิมว่าเป็นยังไง แล้ววันนี้ได้แบบใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันดีขึ้นไหมและดีขึ้นยังไง แบบเก่าเป็นแบบไหนครับ
คือ แบบเก่าจะเป็นการลักษณะใช้แรงงานคน
ครับ
ใช้ในการคั่วซึ่งมันจะมี อยู่กับน้ำมันแล้วก็อยู่กับไฟมันก็จะร้อนแล้วก็จะมีหนัก
ครับ
เป็นช่วงๆเวลาเราใส่มะพร้าวกับน้ำตาลเข้าไปนะคะ
คือแรงงานคนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้ที่เราได้มาเป็นเครื่องคั่วซึ่งจะใช้แรงคนช่วยนิดหน่อย
นิดหน่อยนะครับ
มันก็จะทำให้เราเบาแรง
เบาแรง
ค่ะ แล้วก็ สินค้าของเราก็ออกมาเหมือนเดิม
เหมือนเดิม คุณภาพเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
นะครับ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนจากเดิมที่เราใช้แรงคน
แต่ดีขึ้นกว่าเดิมก็คือมีเครื่องทุ่นแรงมาช่วย
ใช่ค่ะ
นะครับแต่คุณภาพเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะนั้นก็คือเราก็นำนวัตกรรมมา ช่วยทางไส้เมี่ยงเหรียญทองนะผู้ประกอบการนะครับนี่ถามอีกอันนึงถ้าเกิดในอนาคตเนี่ยทางไส้เมี่ยงเหรียญทองอยากจะให้ ทางแหล่งทุนเนี่ยช่วยหรือเพิ่มเติมอะไรคุณอ้อมอยากได้อะไรเพิ่มเติม
จริงๆแล้วก็อยากได้ไอ้ที่ตัวดูดน้ำมันนะคะ
ในอนาคต ครับ
คือ ตอนเนี้ยค่ะไส้เมี่ยงของเราอะค่ะมันเก็บได้อยู่ไม่เกิน3 เดือน
ครับ
เพราะว่ามันส่งต่างประเทศไม่ได้แต่ถ้ามีเครื่องเหมือนลักษณะดูดน้ำมันออก
อืม ครับ
ก็จะทำให้เราส่งต่างประเทศได้มันจะเก็บได้นานกว่าอย่างน้อยก็น่าจะได้สักประมาณ6 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
6เดือนนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับเครื่องดูดน้ำมันเนาะโอเคครับก็วันนี้ก็ได้ ทางนักวิจัยแล้วก็ทางอุตสาหกรรมภาค2ก็ลงมาในพื้นที่นะครับ
ค่ะ
ก็ฝากนวัตกรรมนะครับเพื่อพัฒนาผู้ประกอบการแล้วก็จะได้ทำผลิตภัณฑ์ให้อร่อยๆให้กับคนในประเทศไทยนะไส้เมี่ยงเหรียญทองต่อไปครับผมก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ